ตำนานหลอนสยอง ผีตานีสุดสวยที่รัก ในป่าอันเขียวชอุ่มชุ่มฉ่ำของประเทศไทย ที่ซึ่งต้นกล้วยเรียงรายเป็นทิวแถวราวกับกองทัพยักษ์เขียว มีเรื่องเล่าขานถึงผีตานี สิ่งมีชีวิตผู้พิทักษ์ต้นกล้วยที่มักมีเรือนร่างงดงาม ผิวสีนวลผ่อง ผมยาวสลวย และนุ่งห่มผ้าสบายสีเขียวอ่อนทอจากใยกล้วย ผีตานีนั้นมักจะปรากฏกายในยามค่ำคืน สร้างความหลงไหล และบางครั้งก็นำพาหายนะมาสู่ผู้ที่หลงไหลในความงามของนาง แต่มีผีตานีตนหนึ่งที่แตกต่างออกไป นางมีนามว่ามาลี ความงามของนางนั้นเลื่องลือไปทั่วทั้งป่าลึก ดวงตาของนางเป็นประกายระยิบระยับราวกับหยาดน้ำค้างยามเช้า และรอยยิ้มของนางสามารถทำให้ดอกไม้แรกแย้มเบ่งบานได้ มาลีไม่ใช่ผีตานีที่น่ากลัวหรือน่าเกรงขาม นางเป็นผีตานีที่อ่อนโยนและเต็มไปด้วยความรัก ความรักที่นางเฝ้ารอคอยมานานแสนนาน วันหนึ่ง ขณะที่มาลีกำลังดูแลต้นกล้วยโปรดของนางอยู่ เสียงเพลงแผ่วเบาก็ลอยลมมาตามสายลม มาลีไม่เคยได้ยินเสียงเพลงที่ไพเราะเช่นนี้มาก่อน มันเป็นเสียงของมนุษย์ เสียงของชายหนุ่มผู้หนึ่งที่กำลังบรรเลงขลุ่ยอยู่ไม่ไกลนัก ด้วยความอยากรู้อยากเห็น มาลีค่อยๆเลื่อนกายไปตามเงามืดของต้นไม้ จนกระทั่งได้เห็นชายผู้นั้น เขาคือนาที ชายหนุ่มชาวบ้านผู้มีจิตใจดีงามและเปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์ในการเป่าขลุ่ย เขาไม่ได้รูปงามโดดเด่น แต่ดวงตาของเขานั้นซื่อตรงและเต็มไปด้วยความอ่อนโยน มาลีรู้สึกราวกับว่าหัวใจที่เคยว่างเปล่ามาตลอดหลายร้อยปี เพิ่งจะถูกเติมเต็ม ทุกคืน มาลีจะแอบมาฟังนาทีเป่าขลุ่ย นางไม่เคยเผยตัวให้นาทีเห็น เพราะรู้ดีว่าโลกของนางกับเขาแตกต่างกันเกินไป แต่ความรักก็เบ่งบานขึ้นในใจของนางอย่างเงียบงัน จนกระทั่งคืนหนึ่ง นาทีหลงป่า เขาเดินวนเวียนอยู่หลายชั่วโมงจนกระทั่งพลัดตกลงไปในหลุมลึก มาลีซึ่งเฝ้ามองเขาอยู่ตลอดเวลาไม่รอช้า นางปรากฏตัวต่อหน้านาทีเป็นครั้งแรก ด้วยรูปลักษณ์ที่งดงามราวกับเทพธิดา และช่วยดึงเขาขึ้นมาจากหลุม นาทีตกตะลึงในความงามของมาลี เขารู้สึกราวกับต้องมนต์สะกด ความกลัวที่จะเจอผีได้หายไปสิ้น เหลือเพียงความอัศจรรย์ใจและความหลงไหล ตั้งแต่นั้นมา มาลีและนาทีก็แอบมาพบกันทุกคืนภายใต้เงาจันทร์ มาลีเล่าเรื่องราวของป่าให้เขาฟัง นาทีก็เล่าเรื่องราวของโลกมนุษย์ให้มาลีฟัง ความรักของทั้งสองค่อยๆลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆ แต่ความรักของผีกับมนุษย์นั้นย่อมมีอุปสรรค ชาวบ้านเริ่มลือกันว่า ชายหนุ่มที่มักจะหายไปในยามค่ำคืน และกลับมาพร้อมกับกลิ่นหอมของดอกไม้ป่าที่ไม่เคยมีมาก่อน ความลับของนาทีกับมาลีกำลังจะถูกเปิดเผย วันหนึ่ง หมอผีประจำหมู่บ้านรู้เรื่องเข้า เขากล่าวว่า การคบหากับผีนั้นจะนำมาซึ่งความวิบัติ และพยายามจะขับไล่มาลีออกไปจากป่า นับทีพยายามปกป้องมาลี แต่เขาจะทำอะไรได้กับความเชื่อและความหวาดกลัวของผู้คน มาลีรู้ว่านางไม่สามารถอยู่ในโลกของนาทีได้อีกต่อไป นางไม่ต้องการให้นาทีต้องลำบากเพราะนาง ดังนั้นในคืนสุดท้ายที่ได้พบกัน มาลีปรากฏตัวต่อหน้านาทีอีกครั้ง พร้อมกับหยาดน้ำตาที่ไหลริน นาที เราอยู่ด้วยกันไม่ได้อีกต่อไปแล้ว เสียงของมาลีสั่นเครือ ฉันไม่อยากให้เธอต้องเดือดร้อนเพราะฉัน นาทีพยายามรั้งมาลีไว้ แต่มาลีเพียงแต่ยิ้มอย่างอ่อนโยน ความรักของเราจะคงอยู่ในใจฉันเสมอนาที แล้วมาลีก็ค่อยๆเลือนหายไปในสายลม ทิ้งไว้เพียงกลิ่นหอมของดอกกล้วยไม้ป่า และร่องรอยของหยาดน้ำตาบนผืนหญ้า นาทีใจสลาย แต่เขาก็เข้าใจว่าความรักบางอย่างนั้น ยิ่งใหญ่เกินกว่าจะครอบครองได้ เขายังคงเป่าขลุ่ยทุกคืน เสียงเพลงของเขาเต็มไปด้วยความโหยหา และความรักที่ไม่มีวันจางหาย และทุกครั้งที่เสียงขลุ่ยของนาทีดังขึ้น มาลีก็จะรับรู้ได้จากที่ใดสักแห่งในป่าลึก นางยังคงเฝ้ามองเขาอยู่เสมอ เป็นผีตานีผู้พิทักษ์ต้นกล้วย และเป็นผู้หญิงที่ยังคงรักชายคนหนึ่งสุดหัวใจ แม้ว่าพวกเขาจะอยู่กันคนละโลกก็ตาม